ถ้าเกิดว่าวัวมีน้ำมูกไหลตอนเช้าเราจะทำยังไงคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับอ่านไร่นาฟาร์มครับ น้ำมูกตอนเช้านะครับบางทีคนก็ตกใจนะว่าวัวตัวเองนะครับมีน้ำมูกไหลตอนเช้าซึ่งนะครับต้องบอกว่าการที่วัวมีน้ำมูกนะครับหรือว่าขี้มูกเฮียเนี่ยนะครับตอนเช้าเนี่ยนะครับบางทีมันก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ มันก็จะมีน้ำมูกนะครับหรือบางทีตอนกลางคืนนะครับบางคนไม่กางมุ้งหรือหลังคาอาจจะอยู่ต่ำนะครับอากาศเย็นนะครับวัวก็เลยมีน้ำมูกออกมาซึ่งแสดงเห็นว่าวัวตัวนั้นอาจจะมีไข้หรือเปล่าหรือไม่อะไรแล้วแต่สิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้นะครับหลังจากที่เราเห็นน้ำมูกนะครับคือหนึ่งนะครับคือการตรวจเช็คสภาพก่อนว่าวัวมีไข้ไหมนะครับวัวมีไข้วัวกินหญ้าวัวอะไรไหมนะครับเพื่อที่จะนะครับได้หาวิธีการแก้ไขในลำดับต่อไปนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเมื่อเช็คสภาพแล้วถ้าเขาไข้ก็จำเป็นที่จะต้องให้ยาลดไข้นะครับแต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ผมต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ
ก็
การที่วัวน้ำมูกไหลนะครับส่วนมากมันจะไม่ได้มีไข้อะไรมากถ้ามันไหลเฉพาะช่วงเช้านะครับ บางคนอาจจะตกใจว่าเอ้ยมันไหลมันมีไข้หรือเปล่านะครับตกใจว่าวัวจะเป็นอะไรการมีน้ำมูกในตอนเช้าแล้วสายมาน้ำมูกหายท่านก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับมันแค่เป็น ลักษณะของวัวที่อาจจะเป็นหวัดช่วงเช้าสายมามันก็หายนะครับนั่นก็เพราะว่ามันเปลี่ยนอาจจะเป็นด้วยแมลงหรือว่าอากาศมันเย็นนะครับทำให้มีน้ำมูกไหลนั้นไม่ต้องฉีดยาอะไรไม่ต้องฉีดยาอะไรไม่ต้องให้อะไรสิ่งที่ให้ก็ให้ให้พวกเกลือแร่เสริมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสาเหตุมาจากการเป็นหวัดก็ให้พวกเกลือแร่เสริมถ้าเป็น สาเหตุมาจากพวกแมลงตอมกลางคืน นะครับ ต้องไปส่องดูนะครับไปส่องดูไปไปเช็คดูตัวเองด้วยว่าที่มันน้ำมูกไหลเนี่ยตอนกลางคืนมีอะไรมาตอมไหมมากวนไหมนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลถ้าน้ำมูกไหลแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายเองโดยธรรมชาตินะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องมาตกใจอะไรมากนะเดี๋ยวมันก็หายเองโดยธรรมชาติของมันนะครับให้เขารักษาโดยตัวเองไม่ต้องว่าโอ๊ยหมอน้ำมูกงัวไหลสิแก่จังไหน <laughs> เวลาเขาก็หายเองถ้าเกิดว่าเขานะครับเขาไม่ได้เป็นหวัดเป็นไข้อย่างรุนแรงนะครับสายมาน้ำมูกหายถ้าเป็นทุกวันล่ะเอ้าทำยังไง เป็นทุกวันก็ต้องดูสาเหตุเหมือนที่บอกมาเมื่อกี้ครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเราจะได้แก้ที่ต้นเหตุแก้ให้ถูกจุดแล้วมันก็จะไม่เกิดสาเหตุนี้อีกนะครับหรือบางทีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้ที่มันจะมีเจ็บมีป่วยมีไข้เป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้น ไปเช็คสุขภาพวัวของเรานะครับว่ามันเกิดจากอะไรแน่ๆสำหรับที่นี้สวัสดีครับ